ในพรรษาแรกที่หลวงปู่ขาวได้พักจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์ใหญ่มั่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านได้ตั้งใจปฏิบัติรับใช้พระอาจารย์อย่างใกล้ชิด และเคร่งครัดมาก สมกับที่พยายามติดตามท่านมาหลายปี แม้จะได้ฟังโอวาทท่านบ้างในที่ต่างๆ ก็เพียงโอกาสยังไม่จุใจ เมื่อวาสนาช่วยให้ได้จำพรรษากับพระอาจารย์ใหญ่มั่นจริงๆ จึงสุดแสนยินดี หลวงปู่ขาวได้เร่งความเพียรอย่างใหญ่หลวง แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย บางคืนประกอบความเพียรตลอดรุ่ง หลวงปู่ได้เล่าเหตุการณ์ที่ควรจดจำในครั้งนั้นว่า คืนหนึ่ง ท่านนั่งสมาธิภาวนา จิตสงบมาก เกิดความปิติอิ่มอกอิ่มใจในพระธรรม สมกับคำว่า ธัมมังปิติ สุเสติ จิตสงบรวมลงอย่างเต็มที่ไปพักใหญ่ จึงถอนขึ้นมาจากความอัศจรรย์ ในความสว่างไสวของใจซึ่งไม่เคยเป็นถึงขนาดนั้นมาก่อน ทำให้เพลิดเพลินในธรรมจนสว่างคาตา ไม่ได้หลับนอนเลยในคืนนั้น พอตื่นเช้าได้เวลาเข้าไปทำข้อวัดอุปถากพระอาจารย์ หลวงปู่ได้ขนบริขารพระอาจารย์ลงมาที่ฉัน พอดีกับพระอาจารย์ออกจากที่ภาวนา ตาของท่านจับจ้องมองดูหลวงปู่ขาวจนผิดสังเกต หลวงปู่ขาวเล่าว่าท่านเองรู้สึกกระดากอาย และกลัวพระอาจารย์จะตำหนิว่าตนทำอะไรผิดไปหรืออย่างไร สักประเดี๋ยว พระอาจารย์ก็พูดออกมาว่า ท่านขาวนี้ภาวนาอย่างไร คืนนี้จิตจึงสว่างไสวมาก ผิดกับที่เคยเป็นมาทุกๆคืน นับตั้งแต่มาอยู่กับผม ต้องอย่างนี้สิ จึงสมกับเป็นผู้แสวงธรรม หลวงปู่มั่นเอ่ยปากชมและถามหลวงปู่ขาวต่อไปว่า ทีนี้ท่านทราบหรือยังว่าธรรมะอยู่ที่ไหน หลวงปู่ขาวยังไม่ทันจะเอ่ยคำใดๆ หลวงปู่มั่นก็ถามในเชิงชี้แนะว่า เมื่อคืนนี้สว่างอยู่ที่ไหนล่ะท่านขาว สว่างอยู่ที่ใจครับผม หลวงปู่ขาวกราบเรียนตอบ ทั้งกลัว ทั้งอาย แทบตัวสั่น เพราะไม่เคยได้รับคำชม แถมคำซักถามเช่นนั้น หลวงปู่มั่นได้พูดต่อไปว่า แต่ก่อนธรรมะไปอยู่ที่ไหนเล่า ท่านจึงไม่เห็น นั่นแหละธรรม ท่านจงทราบเสียแต่บัดนี้เป็นต้นไป ธรรมะอยู่ที่ใจนั่นแหละ ต่อไปท่านจงรักษาระดับจิต รักษาความเพียรไว้ให้ดี อย่าให้เสื่อม นั่นแหละคือฐานของจิต ฐานของธรรม ฐานของความเชื่อมั่นในธรรม และฐานแห่งมรรคผลนิพพานอยู่ที่นั่นแหละ จงมั่นใจและเข้มแข็งต่อความเพียรถ้าอยากพ้นทุกข์ การพ้นทุกข์ต้องพ้นที่นั่นแน่นอน ไม่มีที่อื่นที่หลุดพ้น อย่าลูบคลำให้เสียเวลา เราไม่ใช่คนตาบอดพอจะลูบคลำ หลวงปู่ขาวเล่าว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านตั้งหลักใจได้อย่างมั่นคง และเจริญยิ่งขึ้นโดยลำดับไม่มีเสื่อมถอย ท่านอาจารย์มั่นก็จี้ใจเราอยู่เสมอเผลอตัวไม่ได้ เป็นโดนท่านดุทันที และดุเร็วยิ่งกว่าแต่ก่อน การที่ท่านช่วยจี้ช่วยเตือนเรื่อยมานั้น ความจริงท่านช่วยรักษาจิตรักษาธรรมให้เรา กลัวจะเสื่อมไปเสีย ตั้งแต่พรรษานั้นเป็นต้นมา เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา หลวงปู่ขาวก็ได้อยู่จำพรรษาปรนนิบัติพระอาจารย์ใหญ่มั่นเรื่อยมา ในพรรษาแรกที่อยู่กับหลวงปู่มั่น มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้หลวงปู่ขาวมีใจหวั่นไหวกับสตรีเพศ หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่ง ขณะออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ตามปกติ สายตาเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมากับลูกสาว ท่านบอกว่ามันเป็นอย่างไรบอกไม่ถูก ความรู้สึกมันวาบ เฉียบกระชับเข้าไปในหัวใจเลยทีเดียว นับแต่ครั้งนั้น พอเห็นหญิงนั้นคราวใดก็เป็นอยู่อย่างนี้ ทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม้จะเคยเห็นผู้หญิงสวยๆกว่าหญิงคนนี้มาแล้วก็ตาม หลวงปู่อยากจะทดสอบความจริงซึ่งปรากฏขึ้นภายในจิตใจดูว่า สิ่งที่ท่านรับรู้จะจริงเท็จแค่ไหน อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะคิดอย่างไร จึงตัดสินใจพูดเป็นในเพื่อหยั่งดูใจเธอว่า ที่อาตมาไปพักอยู่ที่อื่นๆนั้น ก็ไปแต่กายนอก ส่วนใจยังห่วงญาติโยมทางนี้อยู่เสมอ หญิงคนนั้นรู้สึกเขินอาย แล้วเธอก็พูดออกมาว่า ตึกละเจ้า ตึกจริงๆนะเจ้า ลงท้ายได้นิมนต์หลวงปู่ให้ไปเยี่ยมพ่อแม่ และไปบ้านของเธอ แสดงว่าเธอก็มีใจเหมือนกัน หลวงปู่เล่าให้ศิษย์ฟังในภายหลังว่า เรามีความละอายใจตนเอง และละอายพระอาจารย์ใหญ่มั่นเหลือเกิน เลยไม่ได้ไปตามที่เขาชวน วันต่อมาเมื่อเข้าปรนนิบัติพระอาจารย์ใหญ่ตามปกติ พระอาจารย์ใหญ่มั่นได้แย้มออกมาเชิงถามหลวงปู่ขาวว่า ของเก่าท่านขาว แม่มันสวยกว่าลูกสาวเสียอีก ตระกูลนี้เคยเคารพนับถือพระธุดงคกรรมฐานมานาน เขาเคยปวารณาปัจจัยสี่แก่คณะของพวกเรา พระอาจารย์ใหญ่พูดเรื่อยๆต่อไปอีกว่า พวกเราเกิดมาในโลกนี้ เกิดตาย เกิดตาย จะไม่ให้เป็นพ่อแม่ผัวเมียกันไม่มีเลย เพราะคนเราเกิดมานับกี่กับกี่กันอนันตชาตินับไม่ถ้วน หลวงปู่ขาวได้สอนศิษย์ว่า การฟังธรรมไม่จำเป็นจะต้องฟังจากครูอาจารย์เสมอไป เห็นอะไรดีอะไรชั่วก็น้อมเข้ามาสอนตัวสอนตน ก็จะได้อุบายปัญญาเหมือนกัน หลวงปู่ได้ยกเหตุการณ์ในพรรษานั้นว่า วันหนึ่ง หลวงปู่ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง สังเกตเด็กๆ พอแบ่งเป็นสองพวก พวกหนึ่งขี้ริ้วขี้เร ผิวกายดำคร่ำคร่า เศร้าหมอง ส่วนพวกที่สองรูปร่างโสภาน่าเอ็นดู มีกิริยามารยาทฉลาด เมื่อเห็นพระบิณฑบาตผ่านมาก็รู้จักประนมมือไหว้ กลับจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารแล้ว หลวงปู่ได้หยิบยกเรื่องเด็กสองพวกขึ้นมาพิจารณาสอนตนว่า เด็กสองจำพวกนี้ ถ้าท่านต้องเกิดมีภพมีชาติอีก จะเลือกเกิดเป็นพวกใด จิตก็ตอบว่า เด็กชั่วไม่ต้องการ ต้องการเด็กดี ถ้าอย่างนั้นก็จงอย่าประมาทลืมตัวมัวเมาในความชั่ว จงยกจิตให้สูงขึ้นด้วยความมีสติ ละชั่วทางกาย วาจา ใจ หมั่นใส่ใจในบุญในกุศลสุจริตธรรม นำความชั่วออกด้วยสติวินัย ทำกาย วาจา ใจ ให้สะอาด เหมือนแก้วมณีสดใสเป็นประภัสสร ถ้าเกิดมาชาติหน้าจะได้สมบัติดี มีมนุษย์สมบัติ ไม่วิบัติ จะได้เหมือนเด็กพวกที่สอง ถ้าเรามัวประมาทปล่อยกาย วาจา ใจ ให้ไหลไปตามกระแสตัณหาและความชั่วมัวเมา ประมาทพลาดท่าเมื่อไหร่ ก็จะไปเกิดเหมือนเด็กจำพวกที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าไม่เคยทรงโกหกใคร ถ้าถูกพระองค์ก็ตรัสว่าถูก ถ้าผิดพระองค์ก็ตรัสว่าผิด พระพุทธองค์เหนือโลกเหนือแผ่นดิน พูดประกาศสิทธิ์เป็นคำจริงทุกประการ